안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาแวะอัปเดตยอด IG หรือว่ายอด Follow Instagram ของ 4 สาว blackpink ให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับ ในตอนนี้นะครับบอกเลยว่ายอด Follow แต่ละคนนั้นเนี่ยขยับขึ้นมาเรียกได้ว่าคนหนึ่งต่อวันเนี่ยประมาณ 50,000 กว่าเลยนะครับแฟนๆ หลายๆ คนเนี่ยให้ความสนใจกับ blackpink เป็นอย่างมาก ทั้งแฟนเพลงนะครับรวมไปถึงแฟนคลับบางคนเนี่ยเพิ่งจะสมัคร Account IG ก็เลือกที่จะมา follow 4 สาว blackpink บางคนที่เป็น non K-pop หรือว่าไม่ได้วง หรือว่าไม่ได้ติดตาม blackpink หรือวงการ K-pop มาก่อนเนี่ยก็หันมาติดตามแล้วก็ follow IG ของ 4 สาว blackpink รวมไปถึง IG ของวงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าในตอนนี้นั้นยอด follow ของสมาชิก blackpink ทั้ง 4 คนนั้นมีเท่าไหร่กันบ้างแล้ว เริ่มกันที่พี่ใหญ่ของวงอย่างจีซูกันเลยนะครับ จีซูกับ Instagram ส่วนตัวในตอนนี้ยอด Follow ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 63,936,269 คนนะครับ หรือว่า follower ของ Jisoo นั่นเองเป็นอะไรที่ปังมากๆเลย พี่ใหญ่ของเราเนี่ยก็ได้รับความนิยมมากเลยเช่นกันนะครับ ในตอนนี้ยอด follow เนี่ยเยอะมากๆ ตามมาด้วยเจนนี่นะครับออนนี่ไลน์อีกหนึ่งคนที่ในตอนนี้นั้นยอด follow Instagram ส่วนตัวอยู่ที่ 69,862,135 เจนนี่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่แฟนคลับเนี่ยหนาแน่นมากๆ แล้วก็น่าจะมีคนชอบมากๆเลยกับสไตล์ความ fierce ความเก๋ของเจนนี่ของเรานะครับ เมื่อวานนี้ก็เพิ่งปล่อยโป๊ะไปเป็นคนเก๋ๆ fierce fierce ที่ก็มีความโกะแบบน่ารักเช่นเดียวกัน ในตอนนี้เนี่ยยอด Follow ก็ใกล้จะ 70 ล้านกันแล้วนะครับไม่น่าจะเกินอาทิตย์นี้เนี่ยน่าจะแตะ 70 ล้านแล้วนะครับทุกคนมาส่งกำลังใจให้กับเจนนี่กันดีกว่า อันดับต่อไปนะครับคนที่ 3 ของวงนั่นก็คือโรเซ่นั่นเองนะครับมักเน่ไลน์อีกหนึ่งคนที่ในตอนนี้นั้นเนี่ยความฮอตของโรเซ่คือปังมากๆ มีหลายแบรนด์ติดต่อเข้ามาหาโรเซ่มากๆเลยนะครับ และแต่ละแบรนด์เนี่ยก็ใหญ่ๆ ปังๆ ทั้งนั้น และในล่าสุดนี้ Instagram ส่วนตัวของโรเซ่นะครับ มียอด Follow อยู่ที่ 62,807,000 กับอีก 748 นะครับ เป็นอะไรที่ปังมากๆ โรเซ่ของเราเนี่ยล่าสุดนี้ก็เพิ่งจะเดินทางนะครับไปยังฝรั่งเศสเพื่อจะไปทำงานเดี่ยวนั่นเองเดินสายรัวๆเลยจริงๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม IG โรเซ่นะครับสามารถไปติดตาม IG ส่วนตัวของโรเซ่กันได้เลย มาทำให้โรเซ่นั้นแตะ 63 ล้านในเร็วๆนี้กันดีกว่านะครับ ใกล้แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นเอง คนสุดท้ายของวงนะครับมักเน่ของ blackpink นี่ก็คือลิซ่านั่นเองลิซ่าลาลิสานะครับในตอนนี้ Instagram ส่วนตัวของลิซ่านั้นมียอด Follow อยู่ที่ 81,829,000 กับอีก 50 คนนะครับ ยอด Follow ของลิซ่าเนี่ยแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็บ่นเช่นเดียวกันนะครับว่ายอด IG นั้นเนี่ยไม่เสถียรเลยทั้งลดทั้งเพิ่มทั้งลดทั้งเพิ่มขยับขึ้นลงไปไปมามาแฟนๆเนี่ยก็แอบเป็นห่วงกังวลเหมือนกันว่าอาจจะโดนเหล่าแอนตี้หรือว่าคนที่ไม่ประสงค์ดีเนี่ยมากลั่นแกล้ง IG ของลิซ่าอีก และยิ่งน้องเนี่ยค่อนข้างขี้ลืมนะครับสำหรับ password ของ IG เนี่ยก็กลัวมากๆว่าอาจจะโดนแฮ็กหรือว่าอาจจะโดนก่อกวนอีก ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเพราะว่ายอดเนี่ยดีมากๆแล้วสำหรับ Instagram ส่วนตัวของลิซ่าจะแตะ100 ล้านอยู่แล้วนะครับเหลืออีกเพียงแค่เกือบๆ20 ล้านเท่านั้น หลังจากการ comeback ครั้งนี้เนี่ยก็ต้องมารอดูกันนะครับว่ายอดของลิซ่าใน IG ส่วนตัวนั้นจะขยับขึ้นอย่างรวดเร็วขนาดไหน แต่ที่แน่ๆนั้นเนี่ยยอดในตอนนี้คือมาดีมากๆแล้ว และนี่ก็เป็นยอด IG ของ4สาว blackpink นะครับที่ต้องบอกเลยว่ายอดเนี่ยมีคนเพิ่มขึ้นทุกวัน มีคนมากด Follow เพิ่มขึ้นทุกวัน และของแต่ละคนเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบว่า 50,000 up กันเลยนะครับหลังจาก comeback นี่จะต้องเพิ่มขึ้นอีกรัวๆแน่นอนเผลอๆเนี่ยเพิ่มขึ้นทีละแสน2แสนเลยต่อวันเนี่ยจะปังมากๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะแวะมาอัปเดตเรื่องราว IG ของ blackpink ที่ทุกคนนั้นได้รับทราบกันใครยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยสามารถไปกดติดตาม IG ส่วนตัวของ4สาว blackpink กันได้เลยนะครับ ไปดูรูปสวยๆ น่ารักน่ารักที่ไม่ได้เห็นที่ไหนแน่นอนจะเห็นได้แค่ใน IG ส่วนตัวเท่านั้น คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ อันยอง